มึงก็รู้กูขวานผ่าซากที่พวกมึงได้ฟังนี่มันเป็นรามหายากแล้วกูล่านานิคมกูมาเหมือนตามหาธาตุมันไม่ใช่แค่โชคชะตาเพราะมันคือความสามารถและมันไม่มีสูตรสำเร็จมึงอย่าไปบอกใครที่กูพามึงขึ้นสวรรค์มึงควรจะขอบใจทั้งที่รู้ไม่ปกติและมันก็คงไม่ปลอดภัยแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเสี่ยงก็ลองกันดูเวลากูเดินไปเคาะที่หน้าประตูแล้วมึงจะรู้ว่ากูเป็นใครกูบอกเวลาให้ได้เข้าใจ
阿榜上。
everybody ไอ้ที่ทุกคนได้อยากจะรักและในทุกๆที่ที่พวกกูไปกูทำเวทีแม่งลุกเป็นไฟกันแล้วทำไมมันจะไม่เหมือนในโทรทัศน์เพราะมึงรู้กันดีว่าพวกกูดุพุ่งเข้าไปเจาะม้ามพวกกูทำให้หัวมึงเด้งไม่ต่างจากดอกบานและเอาศพไปโยนทะเลไปทิ้งที่เกาะล้านจะให้กูปานีในแรปมันคงไม่เหมาะมั้งกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรดกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรด
สมองมึงแม่งดู error เอาเงินมาซ้อนเงินเหมือนกับเบอร์เกอร์สัญชาตญาณชายก็คือ murder แล้วกูเปลี่ยนสีสไปให้เป็น purple stack up ใน store ใจกูมันแข็งมา stone นั่งเมากันอยู่ในบังกะโล this week พี่กูเอาสาวเข้ามาวันละคน ตายคนเดียวได้เพราะกูได้ทายาทมากับ เค เอ โดยไม่ต้องใช้อากาฆ่าคนตายโดยที่กูใช้ดามค่าที่เสียงมีไว้หาแดกไอสัตว์ไม่ใช่ใช้วางมาดไว้เดี๋ยวฟังไอ้ได้เฮียแมนมึงเป็นควยอะไรไอสัตว์อย่ามาเฮียแมนเบาไว้ก็ได้มึงอย่าเฮียแรงสงสารพ่อแม่มึงกูเครียดแทน
กูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรดกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรด
มึงคงไม่รู้ว่าพวกกูทำอะไร ในยามที่พวกมึงนอนพวกมึงยังโง่เหมือนเดิมพวกมึงยังโง่เป็นควายมึงก็เลยไม่ทราบในก่อนแต่กูจะเล่าให้ฟังจะเล่าให้มึงเข้าใจ เป็น story เป็นภาพเป็นตอนลามกูคมเหมือนมีดของฆาตกร Jack the Ripper คราวนี้มึงทราบยัง boy มีหลักฐานเป็นภาพอันลอยเดี๋ยวกู record เก็บไว้ให้พวกมึงฟัง ฆาตกรรมอยู่หน้าปากซอยกัน ชาติวิญญาณมึงออกจากร่างปลอมๆ one one two fuck you กูราษฎร fuck you murder king of ฆาตกร
สาม ธนู สี่ ธนูสี่แล้วธนูสี่แล้ว เจ็บ
fuck you who โรยพิซซ่าสตอ king of murder กูเห็นแต่ฆาตกร
กูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องที่เธอได้โปรดกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องที่เธอได้โปรด please